เอาละครับผมการเซ็นชั่นต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้จะมาแจกแท็กติก rank แชมเปี้ยนเมเนเจอร์เจ็ดสิบดาวนะครับผมนะคนดูขอมาวันนี้จัดให้นะฮะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop อ่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะทางด้านของ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของคุณเต๋านะครับผมยังไงขอบพระคุณคุณเต๋ามากๆเลยนะฮะที่ส่ง ไอ ดี มาแจกแท็กติกให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะคนสอบถามกันมาทุกคลิปนะครับผมเวลารีวิว ไอ ดี เนี่ยนะครับผมนะคุณเต๋าแกใช้อ่าแท็กติกไหนปรับยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมวันนี้สัญญาไว้นะก็จัดเลยก็แล้วกันแต่แผนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคนดูใช้ได้แค่สองแผนนะครับผมนะนั่นก็คือ สี่สามสาม Attack นะฮะแล้วก็ทางด้านของแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow เท่านั้นนะคนดูนะส่วนทางด้านของแผน สี่สามสาม Holding กับแผน สี่สามสาม ธรรมดาเนี่ยก็พอใช้ได้นะฮะแต่สองแผนที่แนะนำที่สุดเลยก็จะเป็น สี่สามสาม เอ กับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เอช นะคนดูนะตามนี้เลยเนาะอ่ะเปิดแท็กติกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนี่ฮะ ความเร็วเป็นสองนะครับผมระยะการจ่ายบอลเป็นหนึ่งเนาะแนวคิดการเล่นนะครับผมเป็นตรงนี้ฮะเป็นการบุกเนี่ยตามนี้เลยแล้วก็การคุมตำแหน่งนะครับผมเป็นอิสระนะตามนี้นะ แล้วก็ทางด้านของบุกตรงนี้ฮะท่านผู้ชม แนวโน้มการส่งบอลเป็นสองฮะแนวโน้มการเปิดบอลเป็นหนึ่งนะครับผมแล้วก็แนวโน้มการยิงเป็นสามนะครับผมนะตามนี้เลยนะ แล้วก็คุมตำแหน่งเป็นอิสระฮะ นี่ อันนี้คือการบุกนะคนดูใครดูไม่ทันยังไงกดแคปหน้าจอหรือว่ากดหยุดแล้วก็แคปก็ได้นะคนดูนะ ส่วนอันต่อมาครับผมทางด้านของการตั้งรับนะฮะ การตั้งรับเนี่ยกดดันเป็นสามนะคนดูแล้วก็ระยะห่างเป็นหนึ่งนะฮะความก้าวร้าวเป็นสองนะครับผมแล้วก็คุมพื้นที่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม นะ ดูไม่ทันยังไงแคปไว้นะคนดูนะอ่ะ ทางด้านของ ไอ ดี ของผมเองนะก็จะใช้เป็นแผน สี่สามสาม Attack เหมือนกันนะคนดูเดี๋ยวผมสวาปไปให้นะฮะอันนี้จะเป็น ไอ ดี ของตัวผมเองเนาะ นี่ หกสิบสองดาวนะคนดูก็ถือว่าไม่แย่นะฮะ นี่หกสิบสองดาวเพิ่งซื้อเดมเบเล่มาเมื่อกี้นี่เลยสดๆร้อนๆนะฮะเมื่อไม่นานมานี้เองแท็กติกก็เหมือนกันเลยนะครับผมนะความเร็วปรับเป็นสองนะฮะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าความเร็วปรับเป็นสามเนี่ยบางครั้งบางทีบอลมันออกด้านข้างเนาะ ก็เลยต้องปรับเป็นสองมันจะได้ balance นะครับผมนะ ตอนแรกๆลองปรับเป็นสามดูแล้วก็ไม่ work นะฮะก็ต้องปรับเป็นสองนี่แหละแล้วก็ระยะการจ่ายบอลนะครับผมอย่างที่บอกไปเนาะถ้าเราอัพเป็นสามปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเนี่ยฮะ มันมีโอกาสที่จะโดนตัดนะฉกบอลนะครับผมโดนปาดหน้าฉกบอลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเป็นหนึ่งเนี่ยนักเตะของเรามันจะวิ่งเข้ามาหาบอลเนาะ ตัดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามนะฮะไม่สามารถวิ่งมาฉกได้เนี่ยจะเป็นหนึ่งนะแล้วก็แนวคิดการเล่นบุกอิสระเหมือนกันนะครับผม ส่วนการบุกตรงนี้นะฮะแนวโน้มการส่งบอลนะครับผมตรงนี้ปรับเป็นสองเนาะอันนี้เป็นแท็กติกใหม่นะคุณดูนะเป็นแท็กติกใหม่นะฮะไม่ได้เหมือนแท็กติกซ้ำเดิมนะคุณดูนะ นี่ แนวโน้มการส่งบอลเป็นสองฮะ balance นะครับผมนะแล้วก็เปิดบอลเป็นหนึ่งครับผมแต่เปิดบอลเนี่ยต่อให้อัพเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามยังไงมันก็ชอบเปิดอยู่ดีนะมันก็ชอบเลี้ยงออกไปด้านข้างแล้วเปิดอยู่ดีนะฮะแล้วก็อัพเป็นหนึ่งไปได้เลยหรือใครจะเล่นเป็นเปิดโหม่งอีสปอร์ตจะอัพเป็นสองก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมนะแต่นี้ผมอัพเป็นหนึ่งนะเพราะว่านักเตะกองหน้าของผมมันไม่ได้แบบตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ทางด้านของแนวโน้มการยิงเป็นสามนะครับผมบางคนปรับเป็นสองเนาะแต่ของผมเนี่ยปรับเป็นสามเพราะว่าบางครั้งบางทีกองหน้าของเรามันชอบเลี้ยงเข้าโกไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยงจนจะเข้าโกอยู่แล้วนะครับผมนะอัพเป็นสามแม่งเลยจะได้ปล่อย auto ได้แบบสบายใจนะฮะแล้วคุมตำแหน่งเป็นอิสระนะครับผมนะส่วนเกมรับนะฮะ เกมรับก็ตามนี้เลยนะกดดันเป็นสามครับผมบีบคู่ต่อสู้ฮะ แน่ เติมสูงนะครับผมนะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราอัพเป็นแค่หนึ่งเนี่ยนะครับผมนะมันจะอยู่ต่ำเกินเหมือนรอเขาบุกอ่ะเหมือนรอเขาบุกนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอัพเป็นสามเนี่ยเราบุกเขานะคนดู กดดันไปเลยนะฮะบีบไปเลย แล้วก็ระยะห่างตอนนี้ปรับเป็นหนึ่งนะคนดูนะ ปรับเป็นหนึ่งนะฮะ แบบบีบเลยอะฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้เจอแผนโยนบอลยาวแล้วนะครับผมนะมันไม่ได้เจอแผนแบบโยนบอลยาวข้ามไปข้ามมาอะไรแบบนี้แล้วนะฮะ จะพับซ้ายพับขวาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนนี้แบ็คเอยกองหลังเอย speed จัดจ้านทั้งนั้นเลยนะครับผมนะวิ่งร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นระยะห่างเอาเป็นหนึ่งไปเลยนะตอนนี้แล้วก็ความก้าวร้าวเป็นสองนะคนดูนะเนี่ยฮะความก้าวร้าวยังเป็นสองอยู่นะครับ เข้าแย่งบอลทีละตัวนะฮะปกติเนี่ยเราจะเอาเป็นสามเนาะปกติเราจะเข้าพร้อมกันสองตัวนะฮะ นี่บางทีฉกไปแล้วนะครับผมอีกตัวหนึ่งซ้อนเลยแต่ตอนนี้เอาเป็น balance เอาไปแค่สองพอ นี่มีการเปลี่ยนลงมานะคนดูนะเข้าแค่ทีละตัวฮะเข้าแค่ทีละตัวตามนี้เลยแล้วก็เป็นคุมพื้นที่นะครับ อ่าแล้วก็แผนที่ใช้งานอยู่อ่ะเดี๋ยวดูแผนของ คุณเต๋าก่อนก็แล้วกันนะคนดูนะเดี๋ยวดูแผนของคุณเต๋าก่อนก็แล้วกันนะ อ่านี่นะฮะอันนี้ ไอ ดี ของคุณเต๋าเนาะ แผนที่แกใช้อยู่จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แผนที่แกใช้อยู่จะเป็นประมาณนี้ แน่ ยูเซบิโอนะโรนัลดินโญ่เดเบเล่อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ โอ วี อาร์ มีผลนะคนดูนะ โอ วี อาร์ มีผลนะฮะผมเห็นหลายๆคนมาบ่นในช่องว่าแท็กติกที่พี่ใช้จัดไปไม่เห็นดีเลย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า อย่างเงี้ยไอ้เวนมันจะขึ้นให้มึงไหมล่ะ ทีมงานเขาก็ต้องทำแพ็คมาขายนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำแพ็คมาขายไม่มีคนเติมเขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าไฟใช่ไหมมาจ่ายค่าพนักงานถูกไหมคนดู อันนี้ก็คือแบบไอ้เหี้ย โอ วี อาร์ น้อยแต่อยากขึ้นแบบห้าสิบดาวมึงฝันไปสิ มันขึ้นได้ตามที่มีนั่นแหละนะคนดูนะสิบดาวยี่สิบดาวก็เก่งแล้วนะฮะก็ต้องหนึ่งร้อยสิบแปดนี่แหละคือแท็กติกก็ส่วนหนึ่งนักเตะก็ส่วนหนึ่งนะครับผมนะมันมีผลทุกอย่างนะฮะแน่ก็จะเป็นแผนนี้นะแล้วก็อีกแผนหนึ่งที่สามารถใช้ได้ก็คือแผน สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นาโร่ที่ผมบอกไปนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวลองสวาปไปที่หน้าจอผมดูนะฮะ อันนี้จะเป็นแผนของผมเองเนาะนี่เลย เนี่ยฮะของผมก็จะใช้ตามนี้ถ้าเกิดว่าเอาตัวอื่นลงอ่ะ โอ วี อาร์ มันจะเหลือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะแม่งแพ้รัวเว้ยคนดูโคตรงงเลยเนี่ย เวลาผมเอาเดวิดชิโนล่าลงใช่ปะแล้ว โอ วี อาร์ ทีมของอ่า โอ วี อาร์ รวมของทีมอ่ะมันเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะคนดู มันแพ้เฉยเลยเว้ยทั้งทั้งที่นักเตะเป็นตัวเดิมนะแต่ โอ วี อาร์ มันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ะผมก็งงเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยนักเตะกูก็ตัวเดิมแต่ โอ วี อาร์ กูหนึ่งร้อยสิบเจ็ดทำไมมันแพ้วะแล้วผมก็เลยเอาเดวิดชิโนล่าออกแล้วใส่แค่ซอนเฮืองมินกับแกเรตเบลนะฮะเอาไว้เป็นตัวสำรองเวลาโรนัลดินโญ่หลอดหมดอะไรเงี้ยนะคนดูนะโรนัลดินโญ่หลอดหมดไอตัวซอนก็จะไปลงแทนเพราะผมเปิด auto ไว้เห็นปะเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เดมเบเล่เนี่ยบางครั้งบางทีเจอตัวตึงๆเจอนักเตะตึงๆนะครับผมนะผมก็ใช้แกเรตเบลนะฮะในการ สลับสับเปลี่ยนกับอุสมานเดมเบเล่นะครับผมนะมันก็เลยทำให้ทีมของผมเนี่ยมันวิ่งได้ตลอดทั้งเกมนะฮะอันนี้ก็คือ เทค เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ได้นะฮะ โอ วี อาร์ รวมของทีมเนี่ย เอาให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีนักเตะอยู่ในทีมเนี่ยแล้ว โอ วี อาร์ มันน้อยพวกเนี่ยเห็นไหม อาร์ ไนน์ กุลลิตเปเล่จอร์จเบสชิโนล่าเนี่ยผมไม่เอาลงทีมเลยนะ เพราะว่าถ้าเอาลงทีมไปปุ๊บ โอ วี อาร์ มันลดแล้วทีมผมเนี่ยไม่ขึ้นห้าสิบดาวสักที แล้วผมนะพอผมเอาตัวละครพวกนั้นออกปุ๊บแล้ว โอ วี อาร์ รวมขึ้นหนึ่งร้อยสิบแปดขึ้นห้าสิบดาวได้แบบสบายๆเลยนะคนดูนะอันนี้ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งตอนแรกๆผมนึกว่าไม่เกี่ยวนะแต่คนดูลองไปทำตามดูเกี่ยวนะคนดูมันเกี่ยวนะเนี่ย โอ วี อาร์ รวมเนี่ยนะครับผมอ่ะแล้วก็ลืมเปิดแผนให้ดูนะแผนที่ต้องใช้เนาะนี่ฮะ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง narrow เนาะ เอ้ยช่วงต้นคลิปผมบอกผิดแล้วเปล่าว่าเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง H ปะ น่าจะบอกผิดนะครับผมนี่นะฮะเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง N นะ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง narrow นะครับผมตามนี้เลยนะถ้าช่วงต้นคลิปบอกผิดยังไงเนาะแล้วก็นี่ฮะสี่สามสาม Attack สองแผนนี้เท่านั้นสำหรับแท็กติกในซีซั่นนี้ส่วนแผนอื่นเนี่ยเล่นได้นะผมลองมาแล้วนะ อ่า ไอ ดี สายฟรีผมขึ้นสิบดาวอยู่นะก็คือสี่สามสาม Holding เนาะ ไอ ดี ที่ผมใช้ยายาตูเล่อะคนดูที่รีวิวพวกแฟรงค์ไลกาดแล้วก็เอ็มปาเป้อะนะฮะใช้สี่สามสาม Holding แล้วก็แท็กติกเดียวกันขึ้นได้เป็น ไอ ดี สายฟรี โอ วี อาร์ รวมหนึ่งร้อยสิบหกนะครับผมนะก็สามารถขึ้นได้นะฮะแล้วก็แผนสี่สามสามอันเนี้ยเล่นได้นะคนดู อ่าสี่สามสามเดี๋ยวเป็นมึงนะฮะ ที่เป็น ซี เอ็ม สามตัวนี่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 อันเนี้ยเล่นได้นะครับผมนะแผนนี้เล่นได้ อ่าแผนเนี้ยเล่นได้สองแผนเนี้ยแต่ว่าที่ work ที่สุดก็คือเป็น สี่สามสาม เอ เนาะบุกจ๋าๆเลยนะฮะแล้วก็ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง narrow แค่นี้เลยนะครับอ่ะคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบใจนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวมีแท็กติกดีๆอะไรมาแจกอีกนะครับผมนะเดี๋ยวจะบอกนะดูดิโอ้โห ไอ ดี ของคุณเต่านี่แม่งมีแต่ตัวโหดๆตึงๆนะฮะตัวละครอะไรเข้ามาคุณเต่าแกจัดแบบจัดหนักจัดเต็มจัดอย่างเดียวเลยนะ โหดสุดๆไปเลยนะครับผมยังไงขอบพระคุณคุณเต่ามากๆเลยนะครับผมนะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เนาะสงสัยตรงไหนสอบถามได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม